โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ZENNY หกสิบเก้า นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมของ ROHAN M เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของระบบที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็ไม่ได้พูด ในครั้งก่อนนะครับจะเป็นเรื่องของระบบ ตราประทับรูนนะครับผมอันนี้นะระบบอันนี้นะสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า เป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับช่วยเพิ่มพลังรบให้เราเนี่ย เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะมีรายละเอียดที่เยอะพอสมควรนะครับผมก็ ตราประทับรูนนะครับผมจะมีอยู่ด้วยกันเนี่ยทั้งหมดสามสีนะครับผมก็ ที่เราคุ้นเคยเนาะถ้าเกิดสีแดงเนี่ยก็จะเป็น ตราประทับที่เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็สีม่วงเนี่ยเป็นป้องกันนะครับผมแล้วก็สีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพวก ความสามารถทั้งหมดนะครับผมซึ่ง เพื่อนๆเนี่ยสามารถเช็คได้นะครับว่าแต่ละตราประทับเนี่ย มันจะมี option อะไรนะครับโดยคลิกที่เจ้าตัว i นะครับตรงมุมขวามือบนเนาะกดเข้าไปนะครับผมมันก็จะบอกว่าเวลาเรา อัปเกรดนะครับเจ้าตัวตราประทับรูนแต่แต่ละขั้นเนี่ย มันจะบวกอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือ option ที่มันบอกเข้ามาเนาะถ้าเกิดเป็นสีแดงเนี่ย นะครับที่มันบวกก็จะเป็น พวก skill หมู่ skill เดี่ยวนะครับโจมตีกายภาพ โจมตีบอส พี วี พี พวกนี้ก็คือแล้วแต่เราจะชอบเลยนะครับผมเจาะเกราะอะไรก็ตามแต่เนาะ ส่วนถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยนะครับผมก็จะเรื่องของพลังชีวิต อัตราการสะท้อนนะครับลด damage ลด cri เนี่ยก็ลองมาดูกันนะครับผมส่วนสีเหลืองเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของ ค่า status นะครับแล้วก็จะเรื่องของ ค่าความสามารถทั้งหมดเนาะแล้วก็มีเรื่องของอัตราการ drop item ด้วยนะครับเนาะ ซึ่งพอเมื่อเราอัปเกรดนะครับเจ้าตัวตราประทับรูนเนี่ยถึงเลเวลสี่เนาะ ก็จะทำการสุ่มนะครับเป็น option พิเศษขึ้นมาเนาะเพื่อนๆก็ดูนะครับเขาบอกว่า ประทับตราเลเวลสี่เนี่ยนะครับก็จะได้ option พิเศษเพิ่มมาเนาะอย่างเช่นนะครับมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีสร้างความเสียหายกายภาพ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอส ที อาร์ นะครับเนาะโหยแรงอันเนี้ย เอ่อมันก็จะมีแบ่งเป็นสายๆไปเนาะไม่ว่าจะเป็น เอส ที อาร์ สาย Dex สาย Int เนาะก็คือตามแต่ละอาชีพ นะครับผมแต่ว่าต้องบอกว่าเวลามันอัปเดต เวลามันอัปเกรดขึ้นสักขั้นสี่นะครับผม option พวกนี้เนี่ยมันจะสุ่มนะครับคือมันจะไม่ได้แบบว่า ตรงเป๊ะตามที่เราต้องการเนาะซึ่งอันนี้แหละมันคือความปวดหัวของเรานะครับผมก็สลับ buff เอ่อโบนัสนะครับ buff แต่ละ buff เนี่ยก็จะเพิ่มตั้งแต่เลเวลสี่นะครับก็จะได้ความสามารถพิเศษขึ้นมาเนาะ พอเลเวลเจ็ดนะครับ พอตราเลเวลเจ็ดเนี่ยก็จะได้ความสามารถเพิ่มมาอีกเนาะ เลเวลเจ็ด เลเวลสิบก็ได้นะครับผมเนาะแต่ว่าเราวันนี้เราเอาแค่ เลเวลสี่ก่อนนะครับผมเนาะ เช่นกันนะครับผมในเรื่องของเอ่อแต่ละสีเนี่ยก็จะมี buff พิเศษนะครับตอนเลเวลสี่นะแตกต่างกันนะนี่เพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวิธีการเพิ่มเลเวลเนี่ยนะครับก็คือไม่ยากเลยนะครับผม ก็แล้วแต่สไตล์นะครับคือถ้าเกิดใครใจร้อนเนี่ยนะครับ ถ้าใครเออเดี๋ยวก่อน <laughs> บอกก่อนแป๊บนึง <laughs> ผมไล่เรียงผิดนะครับ คือนะครับผมการที่เราจะอัพเลเวลเนี่ยก็คือเราสามารถเอาเจ้าตัวอุปกรณ์นะครับที่เราไม่ได้ใช้นี่แหละมาอัพเนาะซึ่งถ้าเกิดเราใช้ของสีขาวนะครับมันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ย เอ่อชิ้นละประมาณถ้าเกิดเป็นเจ้าตัวอุปกรณ์เนาะ ก็จะได้ประมาณหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นอาวุธเนี่ย ก็จะได้สอง อี เอ็กซ์ พี นะครับอันนี้คือสีขาวเนาะหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับจะ เอาสีเขียวก็ได้นะครับสีฟ้าก็ได้สีส้มก็ได้นะครับถ้าเกิดสีส้มเนี่ยก็ได้เยอะหน่อยนะก็ได้แบบขึ้นมาประมาณ เยอะประมาณสี่สิบกว่าเลยนะครับผม นะครับก็สลับแนะนำเลยนะครับผมถ้าเกิดใครที่ เอ่อเล่นแบบไม่รีบนะครับก็อาจจะเอาเจ้าตัว ของสีขาวนี่แหละนะครับที่เราไม่ได้ใช้เนาะ ก็เอามาอัพนะครับหรือว่าใครที่รีบเนาะก็สี สีเขียวสีฟ้าสีส้มก็ได้แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าผมมีวิธีเสนอนะก็คือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ เอ่อใช้เจ้าตัวเหรียญม่วงนะครับเหรียญม่วงอันนี้นะ เหรียญนี้เนี่ยเหรียญเกียรติยศนะครับผมแล้วก็เราก็ไปเปิดเจ้าตัวเครื่องประดับ นะครับอยู่ไหนแล้วเครื่องประดับผม ตรงนี้นะครับผมเนาะ เครื่องประดับเนาะอันนี้นะครับ ชาร์จสี่ร้อยห้าสิบใช่ไหมนะครับเราก็กดเปิดไปเลยเนาะ เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็มาอัพ เจ้าตัวตรารูนนะครับอันนี้คือวิธีที่ผมใช้บ่อยๆนะ มันไม่ต้องมานั่งแบบว่าเก็บของขาวไงนะครับอย่างเช่นผมจะอัพเจ้าตัว ตราประดับสีม่วงนะครับผมก็จะมาใช้เจ้าตัวเครื่องประดับนี่แหละ นะครับผมสีขาวเนี่ยนะครับให้แต้ม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยประมาณสี่นะครับ ส่วนสีเขียวเนี่ยนะครับเห็นไหมว่าจากหนึ่งร้อยสิบสามนะครับเมื่อกี้นะ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับก็ให้ ประมาณแปดเลยนะครับประมาณแปด อ่าประมาณแปด อี เอ็กซ์ พี นะครับ สีฟ้าเนี่ยก็ให้แบบประมาณสักสิบกว่าๆเลยนะครับผมฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้เครื่องประดับอัพนะครับผมรับรองว่า เลเวลตราเนี่ยครับมันจะขึ้นไวมากๆเลยนะเนาะเห็นไหมเนี่ย ผมกดไม่กี่อันเนี่ยมันก็อัพเลเวลนะครับ พอเราอัพปุ๊บนะครับผมอันนี้คือข้อควรระวังนะพอเราอัพตราประดับนะครับ จากเลเวลหนึ่งไปไปไปเลเวลสองเนาะ อัพเต็มปุ๊บนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยอัพเลเวลตราประดับนะครับซึ่งจะต้องใช้เจ้าตัวแก่นมนตราเนี่ยนะครับสามร้อยเนาะ ก็เราอัพไปเลยนะครับกด ปุ๊บใช้ทองหนึ่งล้านนะครับ คราวนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มออฟใหม่นะว่าจะเป็นเรื่องของ ลดความเสียหายบอสนะครับผมไอ้นี่แหละคือข้อควรระวังนะครับคือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็อาจจะ อัพเลเวลต่อเนาะเอ้ยจากเลเวลสองไปเลเวลสามต่อเลยนะครับผม อัพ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 ปุ๊บขึ้นออฟใหม่นะครับต้องบอกว่าถ้าเกิด option ขั้นที่สองนะครับเป็นเจ้าตัวลดความเสียหายเนี่ยนะครับบอกเลยว่า ถ้าเกิดเราไม่ชอบใจเนี่ยนะครับ เราควรจะ รี เจ้าตัวค่า status อันนี้นะครับผมหาออฟที่เรา ถูกใจ ก่อนดีกว่านะครับเหตุผลเพราะว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ไม่ได้รี option นี้นะครับอย่างเช่นเพื่อนๆอัพไปเลเวลสามเลเวลสี่นะครับผมมันจะกลับมาแก้ไขเจ้าตัวลดค่าความเสียหายบอสไม่ได้นะครับ อัพแล้วอัพเลยนะไม่มีไม่ไม่ไม่สามารถที่จะ กลับมาแก้ไขได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอัพถึงขั้นสองเนาะ แล้วเราจะแก้ไขมันเนี่ยนะครับยังแก้ไขทัน แต่ถ้าเกิดไปเลเวลสามเลเวลสี่แล้วนะครับผมเรากลับมาแก้ไขไม่ได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละเลเวลนะครับของตราประดับรูนเนี่ย ค่อนข้างมีความหมายเนาะก็คือเพื่อนๆจะต้องรู้ว่า เราเอา option อะไรแล้วก็ option เนี่ยมันเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับอย่างเช่น option สีม่วงเนี่ยเป็นลดความเสียหายบอสเนี่ยถามว่าโอเคไหม ผมว่ามันยังไม่โดนสำหรับผมนะผมยังมองไปเรื่องของ เอ่ออาจจะเป็นเรื่องของ ลดค่า critical ก็ได้นะครับหรือว่าลดความเสียหายดีกว่าเนาะ หรือว่าจะเป็นลดความเสียหาย พี วี พี ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเพิ่มพลังป้องกันทั้งหมดเนี่ยก็ดีกว่านะครับผม แต่ถามว่าผมจะดีไหมยังไม่ดีนะครับเพราะผมว่า เอ่อตาประดับสีม่วงเนี่ยผมยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมยังไม่ไม่ได้รีบนะครับ อ่าคราวนี้เดี๋ยวผมจะลอง อัพ เอ่ออันสีแดงละกันนะครับผมนะเดี๋ยวจะลองทำสีแดงให้มันแบบ สวยๆเนาะ คราวนี้เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะสงสัยว่าเอ๊ะแล้ว เวลาเราจะรีออฟของเจ้าตัว ประดับรูนเนี่ยนะครับต้องทำยังไงเนาะก็จะต้องใช้ Ruby ในการ รีค่าเอ่อ status นะครับผมนะเดี๋ยวผมขอไล่เรียงแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอัพ จากเลเวลสองไปเลเวลสามกันนะครับสำหรับเจ้าตัวตราประทับสีแดงเนาะหรือว่าตราประทับ โจมตีนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาอัพกัน โอเคนะครับเราก็กดไป อ่าคราวนี้เราก็อัพเลเวลนะครับจากสองไปสามเนาะ เห็นไหมว่าเราอัพจากหนึ่งไปสองเนี่ยนะครับใช้เจ้าตัวแก่นมนตราเนี่ยสามร้อยเนาะ พอเราอัพจากเลเวลสาม จากสองไปสามนะครับกลายเป็นสามร้อยห้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แก่นมนตราก็จะเพิ่มตามเลเวลของ rune นะครับ อ่ะนะครับคราวนี้เนี่ยเห็นไหมว่า option ที่สามนะครับมันจะเป็น option เรื่องของความแม่นยำเนาะ ถามว่ามันดีไหมมันก็โอเคนะก็คือมันไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าผมไม่ต้องการเนาะผมต้องการเรื่องของ เอ่อ skill หมู่นะครับหรือว่าพลังโจมตี พลังโจมตีอาวุธดีกว่านะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง รีเจ้าตัวค่าแม่นยำกันนะครับ คราวนี้เนี่ยเราไปที่คำว่าเปลี่ยน option นะครับเออเขาจะบอกว่า มันจะต้องใช้เจ้าตัวลูกแก้ว ประกันตราเนี่ยนะครับผมนะประทับตราแหม <laughs> จะต้องใช้เจ้าตัวลูกแก้วประทับตราเนี่ยห้าชิ้นนะครับถามว่าหาจากไหน แน่นอนครับมันต้องใช้ตัง ruby นะครับระบบเนี้ย มันทำมาเพื่อ เอ่อกินทรัพยากรของเรานะครับผมนะเราก็มาที่คำว่า ร้านค้านะครับแล้วก็ไปที่คำว่า เอ่อเจ้าตัวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับน่าจะเป็นทั่วไปแหละแล้วก็ วัตถุดิบนะครับเห็นไหมก็จะเป็นเจ้าตัวลูกแก้วประทับตานะครับผม ชิ้นละสิบห้า ruby เนาะเมื่อกี้เขาบอกว่าเราต้องใช้ห้าชิ้นใช่ไหม ห้าชิ้นก็ เจ็ดสิบห้า ruby ครับผม ถือว่าเยอะไหมผมว่าเยอะมากนะ อ่ะเราก็มาลองลงทุนดูนะครับว่ามันจะได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า คราวนี้เราก็ไปที่คำว่าเหมือนเดิมเลยนะครับไปที่เจ้าตัวตาประทับสีแดงนี่แหละ เราก็กดทำการ เปลี่ยน option นะครับต้องบอกนะว่าถ้าเกิดเราไม่ชอบใจมันเนี่ยควรจะเปลี่ยนนะครับไม่ควรที่จะดันทุรังไปเลเวลสี่เลเวลห้าต่อเนาะ สมมุติว่าถ้าเกิดเราดันไปต่อเนี่ยแล้วเราได้ option ดีๆนะครับเราจะกลับมาแก้ไขพวกนี้เนี่ยไม่ได้นะอันนี้คือข้อควรระวังนะครับแล้วก็เราสามารถเปลี่ยน option ได้หนึ่งร้อยครั้งนะครับ ไม่ต้องหนึ่งร้อยหรอก สองสาม ครั้งผมก็ปวดหัวแล้วนะครับอ่ะคราวนี้เราจะเปลี่ยน option นะครับผมก็ใช้เจ้าตัวลูกแก้วประทับตาห้าชิ้นนะครับแล้วก็โคลน หนึ่งแสนเนาะ กดเปลี่ยน option นะครับผม โอ้เห็นไหม มันก็เปลี่ยนจากความแม่นยำเป็น เอ่อเพิ่ม damage skill เดี่ยวนะครับถามว่าโอเคไหมก็ยังไม่โอเคนะเพราะว่า เอ่อสายผมเนี่ยเป็นสายโจมตีหมู่ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> มันมันไม่ควรที่จะเป็น skill เดี่ยวนะครับอ่ะ เอาอีกนะครับผมเอาอีกเราจะไปกันอีกนะครับผมจนกว่าจะ ได้เจ้าตัว option ที่เราต้องการนะครับ เออเอาเมื่อกี้ลืมแล้วอ่ะนะครับ คราวนี้สิบก้อนไปเลยนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ ruby นะครับ อ่ะ กดไปเลยสิบก้อนนะครับ สิบก้อนสิบก้อนนะครับอันนี้คือเอามาทำให้เพื่อนๆดูเนาะเผื่อใครที่แบบ อาจจะลังเลใจอยู่นะครับอ่ะ มาขอเป็น skill หมู่นะ อ่าโอเคนะครับผมอ่าเนี่ยไหมอันนี้คือเพิ่มเพิ่ม damage skill หมู่นะครับอันนี้คือผมโอเคแล้วเพราะว่าหนึ่งคือมันก็ มันก็ไม่ได้ดีมากนะครับ เพราะว่า damage skill หมู่เนี่ย มันจะมี rate ตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด ถึง สามจุดสอง นะครับแต่ว่าผมได้ หนึ่งจุดเก้า เนาะก็ถือว่าไม่ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่มากนะครับ คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะลองไปเลเวลสี่กันไหมจะได้ดูว่าเวลามันอัพเป็นสี buff เนี่ย มันจะได้ buff เพิ่มเติมยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวลองจะลองอัพไป เอ่อเจ้าตัว สามพันหกร้อย นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอ คั่นคลิปแป๊บนึงนะนะครับจะได้มาดูตอนที่เราอัพเต็มนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันมันจะเต็มหรือเปล่านะ โอเคครับกลับเข้ามากันต่อนะก็เมื่อกี้นะครับจากที่เอ่อ stop คลิปไปเนาะเราก็มาทำการเอ่อ up level นะครับ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคลิปนี้อาจจะมีปัญหานะครับก็คือผมเมื่อกี้ผมลองแล้วนะครับผมพยายาม เอ่อใช้เจ้าตัว เหรียญม่วงนะครับเพื่อ re option ประดับเนี่ยนะนะครับ ไม่ใช่รีดิ สุ่มเอาประดับนะครับแล้วก็เอามาอัพเจ้าตัวประดับ rune เนาะต้องบอกเลยว่ามันไม่พอนะครับขนาดผมใช้แต้มประมาณสัก สี่ห้าพันอะ แล้วคุณดูว่า อี เอ็กซ์ พี นะครับยังประมาณแปดร้อยเองอะ คือต้องบอกขอโทษจริงนะครับว่ามันไม่พอนะอันนี้คือต้องขออภัยนะครับอาจจะเอ่อทำไม่ได้เนาะเห็นไหมว่ากดไปแปดชิ้นเนี่ย นะครับเออไม่ใช่แปดดิหก เอ่อแปดสิบชิ้นเนี่ยนะครับจากแปดร้อยเนี่ยประมาณขึ้นมาประมาณเก้าร้อยแปดสิบนะครับอันนี้คือถือว่าเยอะแล้วนะ เพราะว่าประดับเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะให้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเยอะสุดแล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เจ้าตัวชุดเกราะเนี่ย อาจจะต้องใช้ชุดเกราะที่เป็นสีเขียวสีเนี่ยสีเขียวไหม จากเก้าร้อยแปดสิบนะครับกดสีเขียวปุ๊บขึ้นมาสามนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเนี่ยประดับนะครับถือว่า ให้ อี เอ็กซ์ พี สูงสุดแล้วนะอย่างเช่นสีส้มนะครับ จากเก้าร้อยแปดสิบนะครับก็กลายเป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบหก เนาะอันนี้ถือว่าให้เยอะนะครับก็กดไปเลยเพราะผมก็ไม่ได้ใช้เจ้าตัวประดับสีส้มแล้วนะครับ ก็ขออภัยนะครับถ้าเกิดไม่ได้ทำให้ดูเนาะก็ ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดเราอัพเนี่ยก็จะต้องมั่นใจว่า option ที่เราใช้เนี่ยนะครับ มันตรงกับเราเนาะคืออาจจะไม่ต้องดีมากแต่ว่าเป็น option ที่เรา เอ่อใช้แล้วมันมีประโยชน์อะนะครับไม่ใช่แบบว่าเช่นอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะถ้าเกิดเราเป็นสายเวทนะครับแล้วก็ได้ option เป็นพวก พลังโจมตีกายภาพเนี่ยถามจริงว่าจะเอามาทำไมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ จะต้องเลือก option นะครับถ้าเกิดมันไม่ดีก็ใช้การเปลี่ยน option ละกันนะครับผมเนาะก็ใช้ Ruby ประมาณหนึ่งเลยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ค่อยๆใจเย็นๆนะครับในการทำไปเนาะ ที่ผมแนะนำก็คือให้ทำทีละสีก็ได้นะอาจจะเป็นสีเหลืองปุ๊บ เร็วเอ่อขั้นสามเนาะแล้วก็มาทำสีแดงต่อไปขั้นสามนะครับแล้วก็วนอย่างเงี้ยนะครับ ค่อยๆทำไปทีละสีก็ได้เพราะว่าแต่ละสีเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กันทั้งนั้นแหละนะครับผมเนาะก็ สลับวิธีอัพเลเวลก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับพยายามเอาเจ้าตัวเหรียญม่วงนี่แหละนะแล้วก็ไปสุ่มเปิดเจ้าตัว ประดับ นะครับแล้วก็เอามาอัพเจ้าตัว rune นะครับผมแค่นี้แหละไม่มีอะไรยากเลยนะครับผมแต่ว่า ค่อนข้างที่จะใช้ทรัพยากรเยอะเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าค่อยๆทำไปเนาะหรือว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องใจร้อนก็ได้นะครับอาจจะ เอ่อฟาร์มนี่แหละฟาร์มแล้วก็เก็บของขาวนะครับเอามาอัพเนาะ ก็อย่างเช่น <laughs> เจ้าตัว rune ของผมนะครับมันใช้ แต้มเนี่ยประมาณ สามพันหกร้อย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้เจ้าตัวของขาวอย่างต่ำเนี่ยก็ประมาณ สองพัน เนาะกว่ามันจะเต็มมันก็ดูจากพัน จาก หนึ่งพันเจ็ดสิบหก ไป สามพันหกร้อย เนี่ยก็ประมาณอีก อีก สองพันหกร้อย อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็แล้วแต่วิธีนะใครจะอัพยังไงนะครับใครใจร้อนก็ใช้เครื่องประดับอัพ ใครใจเย็นๆเรื่อยๆนะครับก็ใช้เจ้าตัวของขาวอัพก็ได้นะครับผมเอาละก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ยังไงฝาก กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆนะครับผมเอาละเดี๋ยววันนี้ก็ น่าจะได้ถึงเวลาแก่สมควรแล้วนะครับก็แค่นี้แหละเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับกับสวัสดีครับ